วันนี้นะคะ หลังจากที่เราเนี่ยไป ฉลองปีใหม่กันมานะคะ ก็อาจจะไปเจอพวก ไวรัสหรือว่าพวกสิ่งแปลกปลอมต่างๆนะอาจจะทำให้เราเนี่ยภูมิคุ้มกันเนี่ยต่ำลงเนาะแล้วก็ช่วงนี้อย่างที่รัฐบาลบอกนะว่าหลังจากที่เราไปเที่ยวปีใหม่มาเนี่ยเราก็อาจจะเป็นโรคได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็อย่างพวกโควิดไข้หวัดใหญ่หรือแม้กระทั่งโรคเกี่ยวกับลำไส้เนาะทีนี้เราจะต้องสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง เพื่อจะได้ต่อสู้กับสิ่งแปลกปลอมต่างๆเนาะแล้วเราจะมีภูมิคุ้มกันที่ดี วันนี้เราจะมารู้จักกับ ชุดภูมิคุ้มกันนะคะ ซึ่งมีด้วยกัน4ตัว แต่เดี๋ยวขอ share screen แป๊บหนึ่ง
พี่ขอ co-host ด้วยครับไม่มีใครสปอตไลท์
โอเค เห็นหน้าจอยังเอ่ย
เห็นแล้วค่ะพี่นก
มาเริ่มต้น ด้วยชุดเสริมภูมิคุ้มกันนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรู้จักภูมิคุ้มกันว่ามันคืออะไรทำไมเราจะต้องเสริมภูมิคุ้มกันนะคะ อย่างที่เรารู้กันอยู่เนาะว่า ทุกวันนี้ สิ่งแปลกปลอมมันมีเยอะมากมาย เราก็ต้องป้องกันเนาะทำให้ร่างกายเราเนี่ยแข็งแรง เหมือนแต่ก่อนที่เรามีทั้ง PM 2.5 โควิด 19 แล้วก็เนี่ย ปีนี้นะ บอกเลยว่าต้องเตรียมตัวเพื่อป้องกันเลยนะ เพราะว่ามีข่าวออกมาแล้วว่าจะมีโรคระบาดขึ้นมาใหม่นะ ก็คือ HMPV ซึ่งไม่ได้มาจากที่ไหนที่เดิมนั่นเองก็คือเมืองจีนนี่แหละ ทีนี้เราจะต้องป้องกันตัวให้ดียิ่งขึ้นเนาะ ก็ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องกันนะคะ ก็ชื่อภาวินีประพันธ์ทองชัยนะคะ ชื่อเล่นนกนะคะทำธุรกิจส่วนตัวแล้วก็อินเทนนะคะ เป็นโค้ชดูแลลดน้ำหนักนะคะ แล้วก็ติดตามกันได้ในผ่านโซเชียลนะคะ ก็จะมีทั้ง Facebook นะคะ TikTok นะคะ แล้วก็ Instagram ส่วนใหญ่ก็จะเล่นใน Facebook นะคะ เพื่อนยังไม่เต็มนะคะ แอดมาได้นะคะ แล้วก็มีโอกาสได้เข้าโปรแกรมเหมือนเพื่อนๆนะคะ ก็ลดน้ำหนักนะคะ แล้ว3 เดือนลดไป 9 กิโล แล้วก็เข้าโปรแกรม Detox นะคะ แล้วก็ระบบขับถ่ายหายเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะ มารู้จักระบบภูมิคุ้มกันนะคะว่าคืออะไร ภูมิคุ้มกันนะคะก็จะมีอยู่2ประเภทนะคะ ก็คือภูมิคุ้มกันที่เกิดจากเรามีอยู่แล้วในตัวเองนะ และอีกอันนึงก็คือการที่เราสร้างขึ้นมาด้วยการฉีดวัคซีนเป็นต้นนะคะ หรือการทาน ยาเข้าไปนะคะ ทำให้ร่างกายเราแข็งแรง ระบบภูมิคุ้มกันนะคะ ก็จะช่วยปกป้องร่างกายเราเนี่ยให้ ทำให้ร่างกายเราแข็งแรง แล้วก็ หลังจากที่เราติดเชื้อเนี่ยทำให้เราเนี่ยถูกร่างกายเราลุกลานด้วยสิ่งภายนอกนะคะ ก็คือแบคทีเรียไวรัสเชื้อราต่างๆนะคะ หรือเป็นพิษจากจุลินทรีย์ อันเนี้ยจะทำให้ร่างกายเราผิดปกติ อาจจะเกิดการอักเสบได้นะคะ ภายในร่างกายเนี่ยก็จะเกิดเนื้องอกหรือเซลล์มะเร็ง ระบบภูมิคุ้มกันนะคะ เกิดจากการทำงานร่วมกันของหลายระบบภายในร่างกาย ทั้งอวัยวะต่างๆ เซลล์ สารเคมี รวมถึงโปรตีนหลากหลายชนิด ซึ่งถ้าหากภูมิคุ้มกันเราอ่อนแอจากการทำงานที่ผิดปกติ ไม่ว่าจะเป็นจากพฤติกรรมของเราเอง เช่นเรานอนดึก หรือว่าเรากินอาหารที่ไม่สะอาดนะคะ ก็จะเป็นส่งผลให้สุขภาพร่างกายไม่ดี หรือเราไม่ออกกำลังกายนะคะ หรือทำงานหนักเนาะนะคะ แล้วก็ ดื่มเหล้าสูบบุหรี่เนี้ยเป็นต้นนะคะ ร่างกายเรานะคะ ก็จะเกิดการเจ็บป่วยได้ง่าย ไม่สามารถต่อสู้กับการติดเชื้อภายนอกได้นะคะ หรือความผิดปกติที่เกิดจากภายในร่างกายของเรานั่นเอง เช่นเซลล์เราเสื่อม อายุของเราสูงขึ้นเซลล์เราก็น้อยลงนะคะ ซึ่งจะทำให้เสี่ยงต่อการเกิดโรคร้ายในอนาคต เรามาดูถึงกลไกการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าปัจจุบันเนี่ยคือสิ่งแปลกปลอมเนี่ยเยอะขึ้นทุกวันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อไวรัส แล้วก็เรนูปรสิต แบคทีเรีย สารพิษ ยีสต์ รานะคะ สารพิษ แม้กระทั่งอากาศที่มีฝุ่นเยอะๆ หรือแดดเนี่ย มันก็ทำให้เราเป็นมะเร็งได้ หรือการที่เรารับประทานอาหารนะคะ ก็อาจจะมีอย่างเรากินถั่วก็จะมีพวกเชื้อราเนี่ยเป็นสิ่งแปลกปลอมเข้ามานะคะ อันเนี้ยก็จะทำให้เราเนี่ยภูมิคุ้มกันต่ำลง เมื่อภูมิคุ้มกันเราเริ่มลดลงนะคะ เรามาดูกันนะคะว่ามันจะมีอาการยังไง นะคะ อย่างที่หนึ่งเลยก็คือภาวะความเครียดเกิดขึ้นได้ง่ายเลย 2 เป็นหวัดบ่อยๆนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะนอนพักผ่อนแล้ว อันนี้เราก็ยังเป็นอีกนะคะ 3 นะคะ มีปัญหาเกี่ยวกับ กระเพาะหรือลำไส้ง่ายขึ้น 4 เมื่อเกิดแผลเป็นก็จะหายช้า เช่นอย่างคนที่เป็นโรคเบาหวานนะคะ อันเนี้ยเวลาเกิดแผลเป็นเนี่ยก็จะหายช้า 5 มีความอักเสบเกิดขึ้นบ่อย อันนี้ก็คือแป๊บๆเจ็บตรงนั้นปวดตรงนี้นะคะ หรือว่าบางทีจะมีแบบคันตาเคืองตาเนี่ยก็คือจะเป็นการอักเสบที่เกิดบ่อยมากไม่หายสักทีผื่นผิวคันบ่อยๆ 6 นะคะ รู้สึกเหนื่อยล้าบ่อย คือเดินไป สัก3ขั้นบันไดอย่างเงี้ยก็เหนื่อยแล้ว หรือว่าเดินไม่ทันไรก็เหนื่อยแล้วอย่างเงี้ย อันเนี้ยก็คือเป็น อาการเบื้องต้นนะคะ ของคนที่เริ่มรู้สึกว่าภูมิคุ้มกันเราต่ำลง ทีนี้จะมาแนะนำเลยนะคะว่ามีชุดเสริมภูมิคุ้มกัน อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของ Nutrilite นะคะ ในเซตเนี้ยจะมีทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันก็คือ 1 Bio C Plus นะคะ 2 Herbal Mix 3 Probiotic นะคะ แล้วก็ 4 โปรตีนเบอร์รี่ เริ่มจากตัวแรกกันเลยนะคะ โปรไบโอติกนะคะ ตัวโปรไบโอติกเนี่ยเพื่อนๆน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วเนอะ เพราะว่าอันเนี้ย ยิ่งสมัยปัจจุบันเนี่ยคือฮิตมากเลยนะคะ ตัวโปรไบโอติกเนี่ยก็คือจุลินทรีย์ขนาดเล็กนะคะ นับเป็นจุลินทรีย์ที่ว่ามีประโยชน์นะคะ พบได้ในระบบทางเดินอาหารของเรานี่แหละ อีกทั้งยังช่วย ส่งเสริมรักษาสมดุลลำไส้เรานะคะ และป้องกันอาการผิดปกติต่างๆของลำไส้เรา ยิ่งมีเยอะยิ่งดีนะคะ ตัวโปรไบโอติก โปรไบโอติกของ Nutrilite นะคะ ก็ จะเป็นโปรไบโอติกที่มีจุลินทรีย์โปรไบโอติกเนี่ยถึง 5 สายพันธุ์เลย อันนี้เป็นจุดเด่นของ โปรไบโอติกของ Nutrilite เลยนะคะ แล้วก็ ตัวโปรไบโอติกเนี่ย มีประโยชน์อย่างไร อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือช่วยสร้างสมดุลในลำไส้เรานะคะ 2นะคะ ก็ช่วยกระตุ้นการขับถ่าย อย่างคนที่ขับถ่ายไม่ดีนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ ให้รับประทานตัวโปรไบโอติกนะคะ 3 ช่วยในเรื่องการขับถ่ายนะคะ อย่างมีสมดุล อันนี้บอกเลยนะคะว่าใครที่ขับถ่ายไม่ดีอ่ะ ต้องเริ่มต้นด้วยโปรไบโอติกเพื่อเสริมเข้าไปในร่างกายนะคะ เราจะมีจุลินทรีย์ที่ดีเยอะขึ้น 4 อาการลำไส้อักเสบเรื้อรัง ใครที่เหมือนแบบกินอาหารแล้วก็ปวดท้องบ่อยๆอะไรเงี้ย ก็คือร่างกายเรามันเริ่มอักเสบแล้ว ก็แนะนำเป็นตัวโปรไบโอติกเนี่ยค่ะ เข้าไปเสริม แล้วก็ข้อสุดท้ายเลยเรื่องระบบพวกท้องผูกท้องเสีย อันนี้ก็จะเกี่ยวกับพวกลำไส้ทั้งหมดเนาะ ถ้าเราเสริมตัวนี้เข้าไปทำให้ร่างกายเราอะแข็งแรงนะคะ เพราะว่าลำไส้เราเนี่ยก็เปรียบเสมือน จุดเริ่มต้นของร่างกายเราเลยเนาะ แล้วก็ ส่วน โปรไบโอติกนะคะ เราก็ไม่ควรรับประทาน กับอาหารที่ร้อน เพราะว่าตัวโปรไบโอติกเนี่ยเป็นจุลินทรีย์ที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะ แล้วก็ แนะนำให้ดื่มพวกกับน้ำอุ่น หรือว่าชงน้ำปกตินะคะ อันนี้ก็จะได้ประโยชน์มากกว่าทำให้ไม่สูญเสีย โปรไบโอติกนะคะ ประโยชน์ของโปรไบโอติก โปรไบโอติกนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าสำคัญมากๆเลยเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตเลยก็ว่าได้เนาะ เป็นฮีโร่ตัวจิ๋วนะคะ เป็นผู้พิทักษ์สุขภาพนะคะ แล้วก็โปรไบโอติกเนี่ยช่วยในเรื่องของระบบภูมิต้านทาน นะคะ แล้วก็ โปรไบโอติกเนี่ยยังช่วยในเรื่องของระบบทางเดินอาหาร สุขภาพกระดูก การ ควบคุมน้ำหนักนะคะ หลอดเลือดและหัวใจ โรคเรื้อรัง และสุขภาพของผู้หญิงนะคะ ตัวโปรไบโอติกนะคะก็ เป็นซองเล็กๆนะคะ แล้วก็เราสามารถฉีกซองแล้วก็กรอกใส่ปากแล้วดื่มน้ำตามได้เลยนะคะ หรือบางคนอาจจะไปผสมน้ำในขนาดประมาณ 150 มิลลิกรัมนะคะ แล้วก็อันเนี้ยอร่อยมากเลยนะคะ เหมือนขนมเลย แล้วก็ตัวที่2นะคะ ที่จะแนะนำนะคะ อยู่ในเซต สร้างเสริมภูมิคุ้มกันนะคะ ก็คือตัว Nutrilite Herbal Mix นะคะ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ สารสกัดจากชะเอมเทศ สารสกัดจากขมิ้นชัน และผงน้ำอะเชอร่าเชอรี่ วิตามินซีสูงมากนะคะ แล้วก็มีสังกะสีสูงค่ะ ตัวนี้เริ่มผลิตมาตั้งแต่ช่วงที่มีโควิด-19 เลยนะคะ ส่วนประกอบสำคัญที่เมื่อกี้พูดไปนะคะ ก็จะมีขมิ้นชัน ชะเอมเทศ แล้วก็อะเชอร่าเชอรี่ ก็จะมีปริมาณอย่างละ 300 มิลลิกรัมนะคะ สามสมุนไพรที่เมื่อกี้พูดไปนะคะ เป็นจุดเด่นเลย แล้วก็อันเนี้ยประโยชน์ของมันก็คือขมิ้นชันและชะเอมเทศก็จะช่วยยับยั้งการอักเสบ แบบเฉียบพลันและ อาการเรื้อรังต่างๆ เพิ่มการทำงานของเซลล์เรา ให้มีภูมิคุ้มกันมากขึ้น แล้วก็กำจัดอนุมูลอิสระ ป้องกันความเสียหายของเซลล์และ DNA ส่วนอะเชอร่าเชอรี่นะคะ ที่บอกว่ามีวิตามินซีเนี่ยสูงมากเลยนะคะ อันเนี้ยก็จะต้านอนุมูลอิสระนะคะ ส่งเสริมการสร้างแอนติบอดี แล้วก็เพิ่มการทำงาน ให้เซลล์ภูมิคุ้มกันเรามีมากขึ้น อย่างที่บอกไปนะคะว่า1ซองเนี่ย ไม่อันนี้1ซองสามารถผสมกับน้ำนะคะ ในปริมาณ100ถึง150นะคะ คนให้เข้ากันแล้วก็ดื่มได้เลยนะคะ แล้วก็ไม่ควรชงในน้ำร้อนเหมือนกันนะคะ แล้วก็สามารถที่จะผสมกับ นิวทริไลท์ผงชนิดอื่น เดี๋ยวจะมีพูดต่อไปนะคะ ก็อันนี้สามารถทานได้ต่อเนื่องตามปกติเลยนะคะ แล้วก็ผู้ที่มีโรคประจำตัวหรือทานยา ต้านการแข็งตัวของเกล็ดเลือดนะคะ ไม่ควรรับประทาน หรือผู้ที่มีท่อน้ำดีอุดตัน ไม่แนะนำให้รับประทานนะคะ หรือว่าควรปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะ ใครที่มีโรคประจำตัวนะคะ แล้วก็ตัวเด่นจุดเด่นมากๆเลยที่แนะนำเลยนะคะ ก็คือวิตามินซี ทุกคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วทำไมต้องเป็นวิตามินซีด้วยล่ะ คือวิตามินซีเนี่ยนะคะ คือร่างกายเราเนี่ยไม่สามารถที่จะสร้างขึ้นได้เองนะคะ แล้วก็ถ้าเราเนี่ย แล้วก็เราสามารถสร้างมันได้จากการที่เรากินเข้าไปนี่แหละ ในร่างกายเราจะสร้างตัววิตามินซีขึ้นมาเองไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรากินวิตามินซีเนี่ยเป็นประจำทุกวันนะคะ ก็ช่วยให้ มีประโยชน์กับร่างกายเรามากมายเลย จุดเด่นของวิตามินซีนะคะ อันนี้ก็จะมี ผงอะเชอร่าเชอรี่และกรด แอลคอมิกนะคะ เป็นจำนวนถึง 97% แล้วก็วิตามินซีกับ 3 ประโยชน์ที่เราไม่ควรมองข้ามนะคะ หนึ่งนะคะ ก็จะช่วยลดความรุนแรง และระบบ เวลาการเป็นหวัด ถ้าเราเป็นหวัดนะคะ เรามีตัววิตามินซีเนี่ย มันจะทำให้เราไม่เป็นหนัก อาการจะไม่หนักนะคะ แล้วก็จะหายเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็2นะคะ ช่วยป้องกันโรคเรื้อรังนะคะ วิตามินซีเนี่ยจะช่วยต้านอนุมูลอิสระ ปกป้องเซลล์จากการถูกทำร้ายนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุของโรคเรื้อรังมากมาย เช่นโรคมะเร็ง โรคหัวใจและหลอดเลือด อัลไซเมอร์ และจอ ประสาทตาเสื่อม ส่วนข้อ3นะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของคอลลาเจน วิตามินซีเนี่ยมีส่วนสำคัญในกระบวนการสร้างคอลลาเจน ทำให้ผิวของเราเนี่ยเรียบเนียน ลดริ้วรอยและยับยั้งการสร้างเม็ดสี ซึ่ง ช่วยลดรอยดำความหมองคล้ำนะคะ ทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้น วิตามินซีนะคะ ก็จะมีประโยชน์ มากมายเลยนะคะ อย่างที่ดีต่อร่างกายเลยก็คือต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดความเครียดเสริมภูมิคุ้มกัน แล้วก็ป้องกันโรค จอประสาทตาเสื่อมอย่างที่เมื่อกี้บอกไปนะคะ ส่วนเรื่องทางผิวพรรณเนี่ยก็ช่วยในเรื่องการสร้างคอลลาเจน ทำให้ผิวเราแข็งแรงขึ้นยืดหยุ่น ลดการเกิดริ้วรอย แล้วก็รอยดำเนาะอย่างที่บอกไปนะคะ แล้วก็วิตามินซีนะคะของ นิวทริไลท์นะคะ เมื่อเปรียบเทียบเนี่ยการดูดซึมของวิตามินซี แบรนด์อื่นนะคะ วิตามินซีแบรนด์อื่นเนี่ยชนิดการออกฤทธิ์สั้น ก็ ร่างกายเนี่ยจะนำเข้าไปใช้ได้ 25% นะคะ แล้วก็สามารถใช้ตัววิตามินซีเนี่ยได้คงยาวนานถึงได้ยาวนานแค่ 2 ชั่วโมงเท่านั้น แต่ถ้าเป็นวิตามินซีของนิวทริไลท์นะคะ จะเป็นชนิดที่ออกฤทธิ์นาน แล้วก็ดูดซึมเนี่ยร่างกายสามารถดูดซึมและเอาไปใช้ได้ถึง 73% เลยนะ แล้วก็สามารถปล่อยสารสำคัญนะคะ ที่จะมาปกป้องดูแลเรานะคะ ตลอดวันเนี่ยถึง 8 ชั่วโมงเลย วิตามินซีของ นิวทริไลท์เนี่ย ต้องบอกว่าดีจริงๆนะคะ แล้วก็ การกินนะคะก็คือในเม็ดหนึ่งเนี่ยจะมี 500 กรัมนะคะ ก็กินเช้าเม็ดหนึ่งเย็นเม็ดหนึ่ง แล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ตัวสุดท้ายเนี่ยก็คือ ตัวโปรตีนนะคะ ที่มีคุณภาพนิวทริไลท์โปรตีนกลิ่นเบอร์รี่นะคะ อันเนี้ย ทุกคนน่าจะเคยลองมาแล้วนะคะ แล้วก็อันเนี้ยนะคะก็จะเป็นโปรตีนที่สกัดจากถั่วเหลืองนะคะ ให้กรดอะมิโนถึง 9 ชนิดเลยนะคะ มีตัวแคลเซียมและก็วิตามินซีที่สูงมาก แล้วก็ส่วนผสมหลักๆของตัวโปรตีนเบอร์รี่นะคะ ก็จะเป็น acerola cherry แล้วก็ถั่วเหลืองนะคะ แล้วก็ มีกรดอะมิโนที่บอกว่ามีถึง 9 ชนิดนะคะ แล้วก็ใน 2 ช้อนตวงนะคะ จะให้โปรตีน ที่ 9 กรัมนะคะ แล้วก็ มีแคลเซียมสูงนะคะ วิตามินซีสูง อันนี้เป็นมังสวิรัติด้วยนะคะ มีฮาลาล แล้วก็ไขมันต่ำ0% 0% คอเลสเตอรอล 0% นะคะ แล้วก็ประโยชน์นะคะของโปรตีนกลิ่นเบอร์รี่นะคะ อันนี้ก็ มีประโยชน์ได้รับสารเมื่อเราได้รับสาร อาหารที่เป็นโปรตีนอย่างที่เมื่อกี้บอกนะคะ 9 กรัมอันนี้นะคะ ก็จะช่วยเสริมสร้างร่างกายเราให้มีกล้ามเนื้อที่ดี แล้วก็2นะคะ ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ 3 ช่วยในการเจริญเติบโตของร่างกาย 4 นะคะ ก็เหมาะสำหรับผู้ที่ขาดสารอาหารนะคะ ถ้าเราเนี่ยไปเลือกทาน โปรตีนได้เองเนี่ยบางทีอาจจะมีพวกไขมันแอบแฝงเข้ามานะคะ แต่ของนิวทริไลท์อย่างเมื่อกี้ที่บอกนะคะ ว่าไขมันเนี่ยมี 0% เท่านั้น ทั้งหมด 4 ตัวที่ได้พูดมานะคะ อย่างตอนที่นกเนี่ยเป็นโควิดนะคะ ก็คุณหมอก็ได้แนะนำมาให้ทานนะคะ ก็มีส่วนผสมก็คือเราจะกินเนี่ยตัวโปรไบโอติกก่อนนะคะ แล้วก็ ส่วน Herbal Mix เนี่ย1ซองผสมกับตัวเบอร์รี่1ช้อน แล้วก็ ถ้าใครอยากกินเย็นก็ใส่น้ำแข็งได้นะคะ แล้วก็กินตัววิตามินซีตามไปอีก1เม็ดนะคะ อันเนี้ยจะทำให้เราเนี่ยมีภูมิคุ้มกันที่ดี ถ้าเรากินอย่างต่อเนื่องเนี่ยร่างกายเราก็จะมีภูมิคุ้มกันที่มากขึ้นมากขึ้นนะคะ สามารถต่อสู้กับ อันตรายภายนอกได้อย่างสบายเลยนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะก็เป็น ราคานะคะที่ทำมาให้เพื่อนๆดูนะคะ อย่างตัว Bio C Plus นะคะ ก็ราคาสมาชิกเนี่ยอยู่ที่ 990 บาท แล้วก็2 Herbal Mix 1,650 บาท โปรไบโอติก 1,650 บาทนะคะ แล้วก็โปรตีนเบอร์รี่นะคะ 1,500 รวมทั้งหมดก็เป็น 5,790 บาท นะคะ ถ้าเราเป็นสมาชิกเนี่ยเราก็ได้ลดอีก 10% นะคะสำหรับ สมาชิก ทั่วไปนะคะ แล้วก็จะเหลือแค่ 5,211 บาทเท่านั้น ก็อย่าลืมนะคะ เราเนี่ยจ่ายแค่ 5,000 กว่าบาทจะทำให้เราเนี่ยสุขภาพดีไปตลอดนะเนี่ยแนะนำเลยนะคะ สุดท้ายนี้แล้วนะคะ ก็อยากจะบอกว่าการป้องกันนะคะ ย่อมดีกว่าการรักษาแน่นอนนะคะ ก็ฝาก ข้อมูลดีๆไว้ให้เพื่อนๆเท่านี้นะคะ ขอคืนเวลาให้กับ MC ค่ะ
ค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับ